หามด่วน ก้อง ห้วยไร่นักร้องดังเข้าโรงพยาบาลด่วน หลังป่วยอาการหนัก ก่อนอื่นต้องขอส่งกำลังใจ เมื่อหามด่วน หนุ่มก้อง ห้วยไร่ นักร้องชื่อดังเข้าโรงพยาบาลด่วน หลังป่วยอาการหนัก ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับก้อง ห้วยไร่ เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำชาวไทย มีผลงานเพลงอยู่มากมาย ปัจจุบันเล่นฟุตบอลให้กับสมุทรปราการซิตี้ ในตำแหน่งกองหน้า และก่อนอื่นต้องขอส่งกำลังใจ เมื่อล่าสุด หามด่วนก้อง ห้วยไร่ นักร้องชื่อดังเข้าโรงพยาบาลด่วน หลังป่วยอาการหนัก โดยก่อนหน้านี้เขานั้นได้โพสต์ภาพตนเองนั่งรถเข็น และระบุข้อความว่า สวอย คืออาการเข้าบ่อนไม่เพียงพอ แต่ด้วยซิฟิลิสเราต้องเต็มที่ในทุกงาน คืนนี้เจอกัน แสงจันทร์พระราม2 เมียถ่ายให้ ก่อนจะคอมเมนต์ติดตลกเสริมว่า อันนี้คือผมไม่ได้เป็นอะไรนะครับ แค่จัดแสงไฟแล้วก็ไปยิม สถานที่ถ่ายเพื่อเอาคอนเทนต์ อยากดังแค่นั้นเอง และเขานั้นก็ได้โพสต์อีกครั้งว่า พอป่วยยิ่งเข้าใจสัจธรรมของมนุษย์ เกิดแก่เจ็บตาย เป็นทุกข์หนอ การหลุดพ้นซึ่งการเกิด หลุดพ้นหนอ หลับให้สบายนะครับ หลับเต็มที่แล้วค่อยตื่น ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาส่งกำลังใจกันอย่างมากมาย